สวัสดีนะคะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอนะคะในคลิปแบบพี่กะค้านะคะ คลิปนี้เนาะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเอาใจคนที่กำลังแอบรักแอบชอบใครอยู่กันบ้างดีกว่านะคะ กับหัวข้อที่ว่าถ้าเราเนี่ยเข้าไปสารภาพรักกับเขานะคะ เขาจะรับรักเราไหมอ่ะมาจ้าเหมือนเดิมนะคะ มีไพ่ทั้งหมดสามกองสามสำรับให้ทุกๆคนได้เลือกนะคะ เริ่มตั้งแต่ทางซ้ายมือสุดเสมอนะคะเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ และกองที่สามจ้า อ่ะใครอยากจะเลือกตามสำรับด้านบนก็ได้นะคะ โอเคก่อนไปเล่นนะคะเหมือนเดิมนะคะอย่าอย่าอินอย่าซีเรียสนะคะเป็นการดูแบบพลังงานโดยรวมอย่าให้ไปตัดสินใจว่าเป็นดวงชะตาของตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจนกว่าจะได้มาเช็คพลังงานกับแม่หมอนะ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองเลยค่ะป้าย จ้ะมาสำหรับคนที่เลือกกองแรกนะคะนี่นะสำรับนี้นะคะอ่ะแม่หมอจะวางให้ตรงนี้อ่ะ วันนี้เราเปิดกันแค่สามใบนะคะพอให้ได้คำตอบเนาะว่าถ้าเราไปสารภาพรักกับเขาเนี่ยเขาจะรับรักเราไหมโอเคสำหรับ คนที่เลือกกองนี้นะคะมีมีเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะ คือคือเอาอย่างนี้ดีกว่าคนคนนี้นะคะที่คุณเนี่ยกำลังจะที่คุณเนี่ยกำลังแอบชอบแอบรู้สึกดีๆกับเขานะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะมีตัวจริงนะคะมีคนของเขาอยู่แล้วมีครอบครัวครอบครัวอะไรนะเพราะฉะนั้นนะคะให้เช็คดูอีกทีให้แน่ใจนะคะว่าเขาโสดจริงไหมเพราะฉะนั้นนะคะถ้าคุณเข้าไปสารภาพรักกับเขาเนี่ยแม่หมอมองว่าเขาว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่คุยกับคุณนะเขาว่าจะคุยกับคุณนะคะแล้วก็เกิดอาการลังเลคือดีไม่ดีเขาอาจจะพูดกับคุณในทำนองว่าเออโอเคเราเราเราก็คุยกันไปเรื่อยๆก็ได้อะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเราเนี่ยจะจะเป็นตัวเลือกของเขาอะเป็นเป็นทั้งทั้งทั้งที่ขนาดเดียวกันเขามีตัวจริงของเขาอยู่แต่ว่ากลายเป็นว่าตัวเราเป็นเป็นคนคุยเป็นอะไรของเขาอย่างเงี้ยที่ทำให้เขามานอกลู่นอกทางอะไรเงี้ยมันก็เลยจะเกิดเกิดเหตุทำให้เอ่อเกิดสิ่งที่ไม่ถูกต้องขึ้นตามมาภายหลังอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งมันก็ไม่ดีแน่นอนนะคะผลที่ตามมามันก็จะไม่ราบรื่นไม่ happy แน่นอนอะไรเงี้ยแล้วก็คนคนนี้ต้องขอบอกก่อนว่าเขาอ่ะ ก็น่าจะเป็นคนที่มีความเจ้าชู้เหมือนกันแหละเออนะเพราะเพราะฉะนั้นนะเขาจะไม่เป็นแบบนี้ถ้าคุณไปสารภาพรักกับเขาอะไรเงี้ยเขาก็ต้องบอกว่าเออเนี่ยฉันมีครอบครัวแล้วฉันอะไรอะไรแบบนี้ก็จะไม่คุยกับคุณไงก็ปล่อยไปไงแต่ทีเนี้ยคนนี้มันไม่ใช่ไงเออพอคุณไปสารภาพรักกับเขาทีนี้เกิดการลังเลเว้ยเออเออแม่หมอก็เลยมองว่าคุณนะคะน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งในคนหนึ่งที่เขามองว่าโอเคโอเคน่าคุยด้วยน่าทำความรู้จักอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคนกองเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง toxic มากๆเพราะฉะนั้นแม่หมอต้องขอเตือนนะคะขอเตือนว่าให้ดูให้เช็คให้ดีๆเลยว่าเขาในโสดจริงหรือเปล่ามีครอบครัวครอบครัวอะไรแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะก่อนที่จะไปสารภาพรักกับเขานะคะเพราะฉะนั้นในผลที่ตามมาตอนหลังนี่คือไม่สวยแน่นอนโอเคอ่ะก็ประมาณนี้ละกันจ้าเป็นคำแนะนำคำเตือนจากแม่หมอนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สองนะคะป้าย อ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะนี่นะสำหรับน้องกระต่ายอ่ะแม่หมอจะวางให้ตรงนี้ วันนี้นะคะเราก็ดูกันแค่สามใบพอเนาะพอให้ได้คำตอบนะคะว่าเขาจะ รับรักเราไหมโอเคสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะถ้าคุณเข้าไปสารภาพรักกับเขานั่นนี่นะคะหนึ่งถ้วยไปยื่นแบบมิตรพงมิตรภาพดีๆให้เขาเลยคือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณนะมีโอกาสผิดหวังสูงอันนี้ต้องขอพูดตรงๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นอย่าผลีผลามสำหรับคนกองนี้อย่าผลีผลามนะคะอย่าเพิ่งทำอะไรให้เขาแบบว่ารู้รู้ตัวเลยว่าคุณเนี่ยชอบหรือรู้สึกยังไงกับเขาที่มันพิเศษอะไรแบบนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เขารู้อย่าเพิ่งผลีผลามอย่าเพิ่งใจร้อนนะคะคนคนนี้นี่คุณจะต้องทำความรู้จักกับเขาไปให้ได้สักพักสักระยะหนึ่งก่อนนะคะแล้วคุณนะค่อยค่อยเผยความในใจนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาไม่งั้นนะคะจะเกิดการขัดแย้งนะคะเกิดอารมณ์ที่แบบว่าอุ้ยเธอคิดอะไรกับฉันนะแต่ว่าฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอแล้วมันก็จะเกิดอากงอาการเงียบกันไปเขาก็จะไม่พูดกับคุณเขาก็จะห่างเหินจะจะพูดไม่พูดกับคุณไปกลายเป็นความที่แบบเข้าหน้ากันไม่ติดอะไรเงี้ยเลยกลายทำให้ความรู้สึกมันแย่ลงกว่าเดิมนะคะเพราะฉะนั้นคนกองเนี่ยต้องขอเตือนขอเตือนนิดนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผลีผลามนะคะให้ให้ค่อยๆเขาเรียกอะไรค่อยๆแสดงความรู้สึกดีๆให้เขาทีละนิดทีละนิดให้เขาเริ่มรู้สึกโอเครู้สึกเปิดใจรู้สึกดีกับเราก่อนนะคะแล้วค่อยเออแล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆสารภาพรักไปทีละนิดว่าเออฉันรู้สึกดีกับเธอนะอะไรอย่างเงี้ยถึงถึงวันนั้นนะคะถึงเวลานั้นแล้วเราค่อยบอกนะอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งผลีผลามนะคะสำหรับคนกองเนี่ยจะมีโอกาสผิดหวังสูงนะคะแล้วเขาก็จะห่างจากคุณเลยนะทีนี้ทำตัวห่างเหินจากคุณเลยนะคะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันแม่หมอก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่สามนะคะป้ายอ่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะสำหรับนี้นะ นี่แม่หมอจะวางให้ตรงนี้มามาดูกันเลยวันนี้เราจะเปิดกันแค่สามใบนะคะพอให้ได้คำตอบเนาะ ว่าเป็นยังไงประมาณไหนนะคะโอเค อ่ะก่อนอย่างอย่างแรกเลยแม่หมอต้องขอเตือนก่อนเลยว่าคนที่คุณเนี่ยนะคะจะไปสารภาพรักนี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงนะเป็นคนตรงๆเป็นคนที่ไม่เว่นเวอร์นะคะไม่เว่นเวอร์ไม่ยืดเยื้อไม่ให้ความหวังใครเออ เออเขา คืออยากคือจะบอกว่าคนกองนี้นะแตกต่างจากคนกองแรกเลยคือใครใครที่อ่ะใครที่อยากดูกองแรกก็เป็นยังไงนะลองไปเปิดฟังได้แบบอันเนี้ยอันเนี้ยจะแตกต่างกันเลย คนกองแรกอาจจะออกแนวแบบไอ้นี่นะอ่ะลองไปฟังแล้วกันลองไปฟังแล้วกันถ้าใครอยากรู้ว่ากองแรกเป็นยังไงคือคนกองเนี่ยจะเป็นคนที่พูดตรงๆถ้าคุณจะไปสารภาพรักกับเขาเนี่ยคุณต้องเตรียมใจนะเตรียมใจเตรียมตัวเลยนะคะว่าเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะตัดสัมพันธ์กับคุณแบบแบบว่าแบบว่าตรงๆเลยพูดตรงๆเลยเออไม่นะเราไม่ได้คิดกับเธอแบบนั้นนะอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยให้ความหวังใคร ไม่ค่อยให้ความหวังใครใช่คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่รีบตัดบทเลยรีบจบเลยเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการยืดเยื้อเสียเวลาอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคนกองเนี้ยแม่หมอมองว่าโอกาสที่เขาอาจจะไม่ได้รับรักคุณนี้นะคะค่อนข้างสูงค่อนข้างสูงมากๆแล้วเขาจะพูดแบบว่าให้เจ็บแต่จบอะแต่เขาก็ไม่ใช่ว่าว่าคุณแรงหรืออะไรอย่างนี้นะหรือแบบไล่ให้แบบไปเลยนะฉันไม่ได้คิดอะไรกับเธอมันไม่ขนาดนั้นแต่เขาว่าเขาจะพูดตรงๆเลยว่าเออ เราไม่ได้คิดอะไรกับเธอนะเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเออเนาะเราเป็นเพื่อนกันดีกว่าเธอตัดใจจากฉันดีกว่าเสียเวลานะอะไรแบบนี้อย่ามาคิดอะไรอย่างเงี้ยกับฉันเลยคือมันจะเป็นคำพูดที่ค่อนข้างเย็นชาเย็นชาแล้วตรงอ่ะซึ่งคุณเองอ่ะถ้าคุณไม่เผื่อใจไว้สำหรับการสารภาพรักกับเขาว่าคุณเองจะเป็นคนที่เสียใจทีหลังนะคะนะก็เลยต้องขอบอกว่าถ้าจะสารภาพรักกับคนคนนี้ให้เตรียมใจหรือว่าอ่ะบางคนบอกว่าเออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรครับอยากให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไงถึงถึงต่อให้ต้องเจอคำพูดยังไงก็ก็ไม่เป็นไรไม่สนอ่ะก็อันอันนั้นก็เป็นแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนเออถ้าบางคนอึดองอึดอัดอยากจะบอกอยากจะอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะไม่เป็นไรแต่ว่าคุณจะต้องเตรียมใจรอรอรับ ในสิ่งที่เขาปฏิเสธเราอ่ะเออเราว่าแบบ มันอาจจะทำให้เราเจ็บปวดคือเจ็บแต่จบอะสำหรับคนกองเนี่ยเจ็บแต่จบไม่เว่นเว้อไม่แล้วหรือไม่มีการเอ่อไม่มีการแบบว่าทำเพื่อรักษาน้ำใจไม่มีการแบบว่า เอ่อให้ความหวังอะไรแบบนี้จบคือจบเลยนะคะสำหรับคนกองนี้โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามค่ะ